สวัสดีครับเดินเล่นวันที่ 2 นะครับ รอบๆ Computex ดูว่ามีอะไรอีกบ้าง จริงๆ ยังมีเยอะแหละที่เดินสำรวจวันก่อนนะครับ นอกตัวก็ยังไม่ได้ไปเนี่ยเดินมาในโซนที่แบบคนไม่หนาแน่น วันนี้วันที่ 2 คนน้อยกว่าวันแรก เยอะเลยเป็นไปตามที่คาดเอาไว้เหมือนกับว่าอันอั้นนะครับ แล้วอยากจะมาวันแรกกัน เดินมาโซนหลังโซนนี้ก็จะเป็นแบบบูธที่แบบว่าไม่ค่อยใหญ่มาก เดี๋ยวลองดูดีกว่า นี่ ผมเห็นซ้ายมือ เรามี อะไรอะ ZOTAC นะครับ ELSA การ์ดในตำนานหลายคนไม่รู้จักไปแล้วสำหรับ ELSA นะครับ ก็ ทำ NVIDIA โด่งดังเคยเข้าไปทำตลาดในบ้านเรา รอบนี้ ELSA เอาอะไรมาโชว์บ้าง ลองแวะไปดูดิ เดินวนๆผ่านๆโฉบๆนะครับ เอามาให้ชมกันหลักๆเหมือนจะเอาจอใช่ไหมตอนนี้ ELSA ดูทรง ขายจอใช่นะครับ จากเคยทำการ์ดจอ ที่แบบว่าโด่งดัง แล้วก็มีเคสด้วย นี่ จอจอแล้วก็จอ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  มี อันนี้ ไม่รู้ยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อ ELSA นะครับ VSP ก็มี power supply น่าจะเป็นแบบเหมือนบริษัทในเครือแต่หลักๆก็จะเป็นจอนะลองมาส่องจอกันดู สักนิดละกันนะครับ นี่ตัวสเปคจอ gaming 16:9 1080p 280 Hz มีจออีกแบรนด์หนึ่งนี่ พูดถึงแล้วกันเผื่อว่าเดี๋ยวมีเจ้าไหนเอาเข้าไปทำตลาดในบ้านเรานะครับสำหรับแบรนด์ ELSA แบรนด์ ELSA นี่ไม่ได้เป็นแบรนด์ล่าง ไม่ได้เป็นแบรนด์ใหม่นะ สำหรับน้องๆขอเรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับ ELSA นี่เป็นแบรนด์ที่โด่งดังในอดีต ทำการ์ดจอ NVIDIA คือแข่งกับ VinFast แข่งกับ Leadtek อันนี้จอโค้งนะครับ แข่งกันแบบตะบี้ตะบัน ซึ่งก็ ถือเป็นแบรนด์ในระดับกรุ๊ป A อะนะครับ หรือถ้าจะแบบบางคนมองว่าไม่ใช่กรุ๊ป A ที่แบบโด่งดังในยุคนี้ ถ้าให้ผมประเมินก็ประมาณแบบ B บวกบวกได้เลยนะครับสำหรับแบรนด์ ELSA ก็ตอนนี้หันมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องของจอมั้ง ดูทรงแล้วนะครับโอเคหลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวจอ โน่นมีจอยักษ์ใหญ่ด้วย ผมพยายามเดินดูว่ามี OLED หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็นไม่ใช่เนี่ยอาจจะเป็น OLED ก็ได้ บางเชียบเชียบเชียบนะครับ ไม่เห็นมีสเปค เดี๋ยวค่อยมาหยิบแคตตาล็อก ตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ16:9 280 เฮิร์ตซ์280 เฮิร์ตซ์มันคือ DP 1.4 Express Input ไม่บอก panel แฮะ หรือผมมองไม่เห็นเองสายตาไม่ดี แก่แล้วนะครับผมว่าต้องมีแหละ จอ LED ตัว ไฟสูงตัวไฮไลท์แห่งยุค มาดูสเปคตัวใหญ่ดีกว่าที่เขาโชว์อยู่นะครับ 4K 120 mini QLED ตัวนี้โอเคไปต่อนะครับ ยังมีอีกหลายที่นู่นเป้าหมาย EK เดี๋ยวก่อนไกล เอาบางซอนก่อน นะซอนผู้ชายนะครับซอลแมน อันนี้ Alphacool เก แวะมาไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะครับ ไม่เพียงแค่แบบชุดน้ำฝั่งเดสก์ท็อปแค่นั้นนะ มันก็มีแบบว่าอันนี้จะเรียกว่าอะไรนะ กลุ่มตลาด Enterprise ตลาดองค์กรนะครับ Alphacool ก็รับทำ Alphacool ไม่ได้ขายเฉพาะแบรนด์ภายใต้แบรนด์ตัวเอง Alphacool นี่รับ OEM มานานแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ดังจากทางยุโรป นี่แบบชุด rack แบบนี้เห็นไหมน้ำ3ตอนบล็อกน้ำหน้าตาง่ายๆ ทื่อๆ อาจจะดูไม่สวยแต่เน้นประโยชน์ใช้งานนะครับ ให้ได้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถใช้ชุดน้ำได้ อันนั้นเซิร์ฟเวอร์ RGB หรือเปล่าเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาดู นี่ตัวอะไรนะ เปิ๊บ Apex Supernova Extreme ก็ของใหม่ๆนะครับ มีตัวอะไรตัวนี้อ๋อก็เป็น จุดปั๊มน้ำใช่ไหมเนี่ย แจ่มแฮะ มันคือ ไม่รู้ What is this?
That's the new pump.
Pump a new pump.
Yeah, that's the new pump. It's you can do the picture, but yeah. So it's smaller and it's the same
มันคือตัวปั๊ม
space as the big one.
นะครับ แต่ performance เทียบเท่ากับตัวใหญ่ It's very good เจ๋งนะครับ ปั๊มตัวใหม่ อันนี้เป็นแบบ external ปั๊ม แล้วก็มีพัดลมใหม่ๆต่างๆนะครับ นี่ถ้าเปรียบเทียบขนาด อุชอุชอุช ระหว่างเดิมที่นิยมเรียกกันว่า D5 นะครับ แล้วก็นี่มาแบบนี้เขาบอกว่า performance เหมือนกันเลยกับตัวใหญ่ แม้ว่าขนาดมันจะเล็กนะครับ นี่เห็นไหม เดิมเราใช้แบบนี้วุ่นวายกับชีวิต แล้วก็มีพัดลมนะครับ มีต่างๆบล็อก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยผลิตภัณฑ์ชุดน้ำเกี่ยวกับชุดน้ำเปิด Quick Release นี่ เจ๋งนะครับ หลายๆคนอยากได้ ผมก็อยากได้ ที่แบบว่ามันจะมี no drop no drop ก็คือเวลาดึงออกแล้ว น้ำไม่รั่วนะครับนี่หม้อน้ำหน้าตามีหลากหลายขนาดตามแต่ต้องการนะอันนี้จะเป็นแบบเซ็ต external complete พร้อมใช้วางบนหลังคาเคสวางบนพื้นวางบนโต๊ะตามแต่เลยนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูด้านนู้นนิดนึงมี RGB โอเค I come back อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์นี่ เทียบชุดน้ำ multi CPU ก็มีชุดน้ำได้เห็นไหมหม้อน้ำโอ้โหหม้อน้ำ1 2 3 4 5 6นะครับ6ตัวเต็มที่เลยก็แบบว่าเหมือนกับเป็น rack ซึ่งอันนี้ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เอาหม้อน้ำมาไว้ที่นี่ตามจำนวน CPU หรืออาจจะเป็นจำนวน GPU อันนี้อาจจะเป็น GPU อาจจะเป็น NVIDIA NVIDIA อะไรแล้วนะ จำไม่ได้โอเคลองแวะมาดูฝั่งนี้ นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ชุดน้ำเอ้ยพัดลมสวยนั้นเนี่ย กรอบแบบนี้ไม่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ ไม่รั่วด้วย ยังแจ่มเลยนะครับอันนี้ก็เป็น full cover box มีน้ำปิด AIO แล้วก็ บล็อกอะไรอาจจะเป็นอ๋อเป็นแค่ที่ใส่ปั๊มน้ำนี่ไง ปั๊มเล็กลงนะครับเห็นไหมตัวปั๊มที่ให้ดูไปเมื่อตะกี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถังพักน้ำอาจจะยึดข้างในก็ตามแต่นะหม้อน้ำ ในแบบฉบับของ Alphacool ที่มีกรอบรอบนี้เพิ่มความสวยงามเพิ่มความหรูหราอันนี้ก็จะเป็น full cover ของบอร์ด Mini ITX นะครับดูแล้วอาจจะเป็น ROG สักตัวหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดน้ำ อันนี้ก็ถังพักน้ำปั๊มเล็กลง แจ่มนี่แหละ นี่ SSD นะครับชัวร์แบบนี้สำหรับ SSD M.2 ก็สามารถระบายความร้อนด้วยน้ำได้ด้วยคนที่เล่นน้ำเปิดอโนเคสตัวเองหรือเปล่าหรือว่า แค่ประกอบข้างในให้ดูเดี๋ยวลองแวะไปดูนิดนึงดีกว่านะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Alphacool ไหนๆก็แวะกันมาแล้วนี่นะ ก็มาโชว์พอดีเลย Apex Pro Spoken Alphacool Apex Carbon Core มีการ collab กันนะครับนี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ คาร์บอนจริงๆ คาร์บอนแท้ๆ ฮะ นี่นะครับ carbon core จับมือกับ ROG อ๋อเปล่าก็คืออะไรเนี่ยก็คือตัวเครื่องนะครับทำเคสออกมาใส่ชุด ROG ให้มันเป็นคาร์บอนเอาละผมว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ตัดตรงนี้ก่อนไหม ตัดตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูซอลแมนมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับก็มีหลายๆอย่างน่าสนใจด้านหลัง Zotac แวะดู Zotac ก่อนนิดนึงสั้นๆนะครับพอดูแล้วอาจจะไม่รู้มีของใหม่ไหมนี่ Zotac ตอนนี้ก็เครื่องเล่นเกมพกพากำลังมานะครับไม่ต้องห่วง ทุกๆเจ้าเหมือนจะมีกันหมดเลยสเปคเป็นไงบ้าง และไม่เห็นพี่น้องสายตายาวตัวหนังสือเอียดปะเนี่ยอันนี้ AMD Ryzen นะครับไม่ใช่ Intel ที่เป็น Intel เหมือนจะมีเฉพาะ MSI แค่นั้นเองนะครับ สำหรับ Zotac ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอาจจะรู้แค่ว่ามีแค่การ์ดจอแยกจริงๆแล้วเปล่านะ Zotac ก็จะมี mini PC นะครับมี อุปกรณ์อื่นๆมีตลาดอื่นๆด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นเอามาโชว์รอบนี้นะครับก็มีตลาดในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ GPU มีนะครับเนี่ยเกี่ยวกับของตลาดองค์กรด้วย Zotac ไม่ได้ทำแค่ การ์ดจอ gaming เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยว มีอะไรน่าสนใจอ๋ออันนี้นี่นะครับ กระเป๋า gaming VR Go อ่าฮะ มันคือ Unstoppable Freedom นะครับอิสระการเต็มที่ Unstoppable ไม่สามารถหยุดความอิสระได้นี่ตลาด mini PC นะครับเครื่องสำเร็จรูปของทาง Zotac เอาจริงๆแล้วนี่ ตลาดใหญ่เลยนะโดยเฉพาะในตลาดอเมริกาเหนือนะครับงานนี้มีการ์ดจอมาโชว์ไหมไม่มีมั้งเพราะว่า มันไม่มีการ์ดจอรุ่นใหม่ไงนะครับ มีเอามาวางไว้หลบมุมเห็นไหม ไม่ได้ตั้งใจจะโชว์การ์ดจอแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ สำหรับ บูธ Zotac รอบนี้ มี อะไรอีกบ้าง ก็มีการ์ดจอที่เปิดตัวอยู่แล้วมี mini PC มีอะไรไหม mini PC สีขาวเทรนสีขาวก็ยังอยู่นะครับ นี่ Build Smaller Play Big การ์ดเล็กลง RTX 40 Series นี่ พยายามทำให้มันแบบเล็กๆลงมองไม่เห็น เนี่ยตัวเล็กจิ๋วนะครับ สุขใจสาย ITX แน่นอนตัวนี้คือ RTX 4060 8G Solo ด้านบน 4070 Amp ปั๊บ ดีไซน์สวยฮะ ตัวนี้มันก็คือ 4080 Super Trinity เล็กดีนะเนี่ย สำหรับ 4080 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น 4080 Super Amp ดีไซน์แบบโค้งมนสวยนะบางคนอาจจะไม่ชอบนี่เลยการ์ดในลักษณะของ blower หลายคนถามหากันอยู่ แต่ไม่รู้มีเข้าไปทำตลาดบ้านเราหรือเปล่านะครับ 4070 blower เพราะว่าบางทีแบบ ไม่ได้แบบว่าจะเอาสวยแต่จะเอาแบบเรื่องของ airflow ภายในเคสประมาณนั้นเอาละนะสำหรับ Zotac นะครับก็ไม่ได้มีอะไรว้าวๆมาให้ดูกันงั้นสำหรับตรงนี้ เดี๋ยว ชุดนี้เดินเล่นเดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็3บูธนะเดี๋ยวข้างหน้าผมมีซอลแมนอยู่เดี๋ยวพาไปดูซอลแมนต่อนะครับว่า ปีนี้ซอลแมนมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเข้าไปทักทายเพื่อนเก่าสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวแวะไป EK โซนหลังด้านหน้านู่นก็ยังมีอีกหลายบูธเนาะเครปอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับก็ดูบรรยากาศ เต็มๆรอบๆนะครับวันนี้ก็ยังคงคึกคักอยู่แต่ไม่หนาแน่นเหมือนเมื่อวานนะครับยังไม่ได้แบบว่าแน่นจนเดินไม่ได้อารมณ์เมื่อวานนี้คือคลองถมเลยเอาละนะสำหรับคลิปนี้คงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมฝากติดตามผลงานกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบายครับ